นายต้องการอะไร
ให้โอกาสนาย ร้องเพลงให้จบซะก่อน
ก็ได้ เอาจริง
ห้องนอนของคนจนจน จะมีใครสนคนจนอย่างเรา มุ้งดำดำนำซ้ำก็เสือเก่าเก่า สาวคนใดที่ไหนจะสนใจเรา จึงต้องนอนหนาวห้องเราไม่เอาไหน ห้องนอนของคนรวยรวยคงมีคนสวยนอนซบแก้มใส ห้องคนจนต้องทนซบหมอนมองไม้ ปีทั้งปีไม่มีสาวมายิ้มให้ ใครจะเห็นใจ บ้างไหมหน้ามน
จะตายเสือยิ้ม
ช่วยมาเป็นแม่สีเรือนช่วยมาเยี่ยมเยือนห้องนอนคนจน ขอความเมตตาสักหน ให้พี่ได้พ้นความว้าเหวตาหวาน ห้องนอนของคนจนจน ได้หลบแดดฝนทนทุกข์ อยู่นานหรือเขาช่างที่เอาไม้รังสร้างบ้าน คิดคิดไปที่อยากหรือไม้เผาถ่าน เขาไม่ต้องการห้องนอนคนจน ช่วยมาเป็นแม่สีเรือนช่วยมาเยี่ยมเยือนห้องนอนคนจน ขอความเมตต สักหน ให้พี่ได้พ้นความว้าเหวตาหวาน ห้องนอนของคนจนจน ได้หลบแดดฝนทนทุกข์ อยู่นานหรือเขาชังที่เอาไม้รังสร้างบ้าน คิดคิดไปที่อยากรื้อไม้เผาถ่าน เขาไม่ต้องการห้องนอนคนจน
เพราะมาก คุณปรับอารมณ์ได้ยังไงนะ
นายไม่จำเป็นต้องรู้หรอก ลงไปข้างล่างไป
บนนี้ก็ได้ ผมไม่เกี่ยงสถานที่อยู่แล้ว เฮ้ย
สกลสกล สกล สกลเป็นไง ฮะสกล เจ็บเนี่ย สกล อ้าวหมวดยา แล้วกันเลิกกันครับ
ไปผม
ฟังผมก่อนครับ
ไป
โอ้โห หมวด นี่มันเรื่องอะไรถึงต้องมาต่อยกันเองล่ะครับเนี่ย
ฮะ
ไม่น่าเลย
ตะกี้จ่าที่เขาว่าอะไรนะ
เนี่ยร้อยตำรวจโทคมเดชครับ
ตำรวจ
ยินดีที่ได้รู้จักคุณสายัณห์สัญญา
ยินดีเช่นกันครับ
นอกจากว่าคุณจะร้องเพลงได้เพราะแล้ว คุณยังเป็นนักต่อสู้ที่ใช้ได้ทีเดียว
ขอบคุณครับ แต่ว่ากำปั้นหมวดหนักไปหน่อยนะ
หมวดนี่ทำอะไรแปลกๆมีอย่างเลย เขาให้มาคุ้มครองคุณสายัน กลับมาต่อยคุณสายัน
ผมต้องขอโทษจ่าด้วย ที่ทำให้ทุกคนเข้าใจผิด ผมยังไม่ทันแนะนำตัว มันก็เกิดเรื่องซะก่อน <laughs> หวังว่าคุณคงไม่โกรธนะ คุณสายัน
ไม่หรอกครับ
โอ้ย
เป็นไง ผมมาขอโทษคุณ
ผมสกลครับ เป็นเพื่อนกับคุณสายันมาตั้งแต่เล็กๆ
อ๋อ
หมายความว่า ต่อจากนี้หมวดกับผม คงต้องเจอกันบ่อยๆสินะ
แน่นอนครับ
คงไม่มีเหตุการณ์อย่างนี้อีกนะครับ
ไปเล่นอะไรมา
โอ้ย นี่ มีตาหามีแววไหม เกือบติดคุกแล้วไหมล่ะกู เสือกเล่นกับตำรวจ